อุ๊ยตายวายกรี๊ดเห็นแล้วหล่อล่ำๆแบบนี้ก็ตกใจกันพอดีสิครับพอดีทำไอติมหกอะครับก็เลยมาเปลี่ยนที่บ้านเพื่อนซึ่งไอตัวเพื่อนเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนปล่อยให้แฟนอยู่คนเดียวแบบสองต่อสอง คำเตือนของคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานาถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วและวันนี้แหละเราก็จะมาสปอยให้ฟังเมื่อเพื่อนสนิทของแฟนสุดหล่อล่ำมาขอเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านเป็นอย่างไรเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเปิดเรื่องมาเลยนะครับเราก็จะได้เห็นคู่รักคู่หนึ่งเนี่ยกำลังอยากจะมีลูกกันแต่ตัวนางเอกเนี่ยก็บอกว่ายังไม่อยากมีนะครับให้ป้องกันก่อนซึ่งตัวนางเอกเนี่ยก็อยากให้ผู้ชายมีการงานการเงินที่มั่นคงกว่านี้นะครับแล้วค่อยมีก็เป็นว่าตัวแฟนของมันเนี่ยก็ได้มาระบายให้เพื่อนฟังแต่ตัวเพื่อนมันเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยเล่นแต่โทรศัพท์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีตกเย็นกลับมาที่บ้านเนี่ยตัวแฟนก็ได้มาระบายให้เอมี่จังฟังว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยเป็นซึ่งตัวเอมี่จังเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเครียดตัดภาพไปในวันถัดมาเลยนะครับที่รถแห่งเดิมซึ่งตัวของพระเอกเนี่ยกำลังจะไปทำงานแต่สองคนนี้เนี่ยก็ซื้อของกินมานั่งกินกันและด้วยความซุ่มซ่ามของไอตัวเพื่อนมันเนี่ยก็ได้ทำไอติมหกเลอะแล้ววันนี้เนี่ยก็ดันเป็นวันที่มีประชุมใหญ่ก็คือทั้งคู่เนี่ยจะต้องไป present งานซึ่งมาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจกลับมาบ้านของนางเอกให้นางเอกของพวกเราเนี่ยช่วยหาชุดนะครับในการเปลี่ยนที่จะไปประชุมส่วนในตัวผัวเนี่ยก็รีบร้อนนะครับขอตัวไปประชุมก่อนก็คืออารมณ์ประมาณว่าอยากไปเขาเห็นหน้าเห็นตานะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวงานจะล่มไอตัวผัวเนี่ยก็เลยขอให้เอมี่จังดูแลเพื่อนมันด้วยแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับซึ่งตัวเพื่อนและก็เอมี่จังเนี่ยก็อยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วในระหว่างที่ตัวเอมี่จังเนี่ยได้ไปเอาเสื้อผ้ามาให้เพื่อนซึ่งพอเปิดมาเนี่ยก็ถึงกับต้องตาค้างเพราะไอตัวเพื่อนของแฟนเนี่ยมาถอดรอแล้วตัวเอมี่จังเนี่ยก็ตกใจนะครับคิดว่าเพื่อนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อก็คือเอมี่จังเนี่ยเขินครับรีบปิดประตูแล้ววิ่งหนีรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนใจมันเกเรซึ่งเพื่อนเนี่ยมันก็พิเรนนะครับเฮ้นี่คุณจะเอาเสื้อไปไหนเอาเสื้อมานี่ก่อนตัวเอมี่จังเนี่ยก็เลยบอกว่าช่วยถอยออกไปห่างๆหน่อยได้ไหมซึ่งในจังหวะที่กำลังถอยเนี่ยผ้าก็ดันหลุดตัวเอมี่จังเนี่ยก็ถึงกับหยุดมองแล้วก็กลืนน้ำลายไปหนึ่งทีแล้วก่อนที่เอมี่จังจะเดินจากไปเนี่ยไอตัวเพื่อนก็ได้บอกว่าลองหน่อยไหมจ๊ะผมดูก็รู้นะว่าคุณชอบเอมี่จังเนี่ยก็ได้เถียงเสียงแข็งออกไปเลยนะแล้วเมื่อพอเข้าไปอยู่ในห้องนะครับตัวเธอเนี่ยก็ได้สั่นไปทั้งตัวซึ่งตัวเพื่อนของเอมี่จังเนี่ยก็ได้ถามเฮ้คุณเป็นอะไรหรือเปล่างั้นผมไปก่อนนะซึ่งตัวเอมี่จังเนี่ยก็รู้สึกไม่ไหวเหมือนร่างกายเนี่ยมันห่อหุ้มและร้อนรุ่มไปด้วยทั้งตัวเธอเนี่ยจึงตัดสินใจเข้าไปนอนสแคตอยู่บนเตียงแต่ตัวเพื่อนมันเนี่ยรู้ทันนะครับก็เลยปิดประตูไปแบบหลอกๆบอกเป็นไงล่ะน้องในที่สุดก็ชอบพี่แล้วละสิแล้วหนังเนี่ยก็ได้กินเวลามือเราไปโคตรนานครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทันเวลาพอดีนะครับตัวแฟนของเอมี่จังเนี่ยก็ได้มารับแล้วในคืนนั้นเนี่ยตัวเอมี่จังก็ไม่ได้ติดแฟนแล้วนะครับแต่กลับไปติดเพื่อนแฟนที่ก้ามปูแทนก็ตัวเอมิจังนะครับก็ไม่ได้บอกอะไรกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ซึ่งตัวของเอมิจังเนี่ยก็ได้วอกแวกไปอยู่หลายทีนะครับแต่แฟนของมันเนี่ยก็ยังจับไม่ได้และในการประชุมครั้งต่อไปนะครับเพื่อนมันเนี่ยก็แกล้งปวดท้องซึ่งมันเนี่ยก็ขอแก้ตัวนะครับวิ่งไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็วิ่งตรงไปสุดเลยนะครับมาที่บ้านของเอมิจังซึ่งฉากต่อไปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องบอกนะครับกินเวลามือเราไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆตัดภาพไปในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับตัวแฟนของเอมิจังเนี่ยก็ได้ฝากซื้อของซึ่งผมเนี่ยจะขอข้ามไปตอนซื้อของเสร็จเลยนะครับไอตัวเพื่อนเนี่ยมันก็ได้ซื้อถุงยางมาเฮ้ยนี่ของนายเหรอไหนบอกว่าไม่มีเมียไงไม่มีแฟนแล้วจะใช้ทำไม ซึ่งตัวเพื่อนเนี่ยมันก็แบบอ้ามามึงอึ้งนะครับแต่ก็แถไปว่าอ๋อเอามาใช้กระจ่องกระปิ๋มซึ่งภาพเนี่ยก็จะพาเราย้อนอดีตกลับไปนะครับทำให้ตัวแฟนเนี่ยรู้ความจริงหมดทุกอย่างคือก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะ featuring กันเอมิจังเนี่ยก็ได้ซื้อถุงยางมาเรียบร้อยแล้วก็คือซื้อมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้แต่ว่าไซส์เนี่ยมันต่างคนละไซส์ซองที่เอมิจังหยิบมาเนี่ยมันคือไซส์เดียวกับของเพื่อนซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้รู้ความจริงแบบกระจ่างซึ่งในวันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวแฟนก็ได้ทำเนียนออกไปทำงานตามปกตินะครับแต่ก็ซ้อนแผนนะครับแอบหลบอยู่หลังบ้านซึ่งตัวของแฟนเนี่ยก็ได้แอบดูอยู่นานเลยนะครับกว่าจะได้เห็นภาพติดตาก็แบบว่ากินเวลาไปโคตรนานต่อหน้าเธอครับส่วนผัวของเอมิจังเนี่ยก็ถึงกับเหวอเกือบกลายเป็นบ้าแล้วฉากต่อไปนี้มันก็ได้ตัดจบไปแบบ bad ending เลยจ้าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้องเอมิจังคนเดิมคนดีคนสวยคนเดิมของพวกเราเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เบาเหมือนเดิมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นเรื่องไหนเนี่ยดูเด็ดเผ็ดมันทุกเรื่องก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ